เรื่องนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ในจังหวัดยโสธร ในวันสุดท้ายของงานบุญบั้งไฟ เรื่องนี้มีชื่อว่า บั้งไฟทวย เสียงโห่ร้องยินดีและเสียงดนตรีหมอลำ ดังกระหึ่มไปทั่วลานดินกว้างของหมู่บ้าน นนท์วิศวกรหนุ่มจากกรุงเทพ กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดของแม่ในช่วงงานบุญบั้งไฟพอดี เขามองดูบั้งไฟแต่ละอันที่ถูกจุดทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยความทึ่ง ในภูมิปัญญาของช่างท้องถิ่น เสียงของมันดังสนั่นหวั่นไหว ราวกับจะท้าชายพญาแถนบนสวรรค์ เขายืนดูอยู่ข้างๆพ่อใหญ่เคน ช่างทำบั้งไฟมือหนึ่งของหมู่บ้าน ผู้เป็นเพื่อนเก่าแก่ของตา คือมาคึกคักแท้ปีนี้พ่อใหญ่ นนท์ชวนคุย มันก็ต้องคึกคักตัวลา ขอฝนจากเพิ่นก็ต้องเฮ็ดให้มันสมเกียรติ พ่อใหญ่เคนตอบ พลางยิ้มจนเห็นรอยเหี่ยวย่น งานดำเนินไปจนถึงช่วงเย็น บั้งไฟเกือบทุกลำถูกจุดขึ้นฟ้าไปหมดแล้ว เหลือเพียงบั้งไฟลำสุดท้ายที่ตั้งอยู่บนฐานปล่อยที่ดูโดดเดี่ยวนั้น มันเป็นบั้งไฟที่ดูแปลกที่สุด ลำตัวของมันทำจากไม้ไผ่ที่ดูเก่าแก่ มียันสีแดงปิดอยู่ทั่วลำ และประดับด้วยพวงดอกไม้ที่แห้งเหี่ยว อันนี้บั้งไฟอีหยังพ่อใหญ่ คือบ่คือหมู่แท้ นนท์ถามด้วยความสนใจ พ่อใหญ่เคนหันมามองนนท์แววตาที่เคยสนุกสนานเมื่อครู่ กลับฉายแววกังวลอย่างเห็นได้ชัด อันนี้เขาเอิ่นว่าบั้งไฟทวย เป็นบั้งไฟลำสุดท้าย บูชาเจ้าที่เจ้าทาง พ่อใหญ่เคนพูดเสียงเบา จุดเอาเข็ดซื่อๆดอก นนท์ที่มีความรู้ด้านวิศวกรรม เดินเข้าไปดูใกล้ๆ เขาสังเกตเห็นว่า ชนวนของบั้งไฟลำนี้มันดูผิดปกติอย่างมาก มันถูกมัดไว้อย่างลวกๆ และดูเหมือนจะชำรุด ในสายตาของเขา บั้งไฟลำนี้ไม่มีทางขึ้นฟ้าได้แน่ๆ มันต้องระเบิดคาฐานแน่ๆ อันตรายคัก เฮ็ดจังซี่ได้จังใด นนท์คิดในใจ เขาเห็นว่าพ่อใหญ่เคนกำลังง่วนอยู่กับการเตรียมเครื่องเซ่นไหวอีกฝั่งหนึ่ง ด้วยความหวังดีและไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ นนท์จึงแอบเดินเข้าไปที่ฐานบั้งไฟ แล้วจัดการซ่อมชนวนนั้นอย่างรวดเร็ว เขาปรับแต่งมันเพื่อให้เชื้อไฟเดินได้สะดวก เพื่อให้มันทะยานขึ้นสู่ฟ้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยไม่บอกให้ใครรู้ เมื่อพิธีเซ่นไหว้สุดท้ายเสร็จสิ้นลง พ่อใหญ่เคนก็เดินมาจุดชนวนบั้งไฟทวย ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน ไฟลามเลียไปตามสายชนวน แต่แทนที่จะเกิดเสียงระเบิดดังบึ้ม ที่ฐานปล่อยอย่างที่นนท์คาด ฟิว บั้งไฟทวยกลับพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าที่กำลังจะมืดมิด ด้วยความแรงอย่างไม่น่าเชื่อ มันบินสูงกว่าบั้งไฟทุกลำที่จุดมาตลอดทั้งวัน นนท์ยิ้มอย่างภาคภูมิใจที่ตัวเองช่วยป้องกันอันตรายไว้ได้ แต่เมื่อเขาหันไปมองรอบๆ เขาก็พบว่า ไม่มีใครโห่ร้องยินดีเลยแม้แต่คนเดียว ชาวบ้านทุกคนรวมทั้งพ่อใหญ่เคนกำลังยืนนิ่ง แหงนหน้ามองบั้งไฟที่พุ่งสูงขึ้นไป ด้วยใบหน้าที่ซีดเผือด และดวงตาที่เบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีด บ่ บ่แม่น มันต้องบ่เป็นจังซี่ พ่อใหญ่เคนพึมพำเสียงสั่น แล้วท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนไป แสงสุดท้ายของวันที่เคยเป็นสีม่วงคราม บัดนี้กลับกลายเป็นสีเหลืองขุ่นเหมือนดีควาย ลมที่เคยพัดเย็นสบายหยุดนิ่ง และอากาศก็เริ่มร้อนอาอุขึ้นอย่างรวดเร็ว ความรู้สึกอึดอัดและสิ้นหวังอย่างประหลาดแผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งงาน แล้วบางสิ่งก็เริ่มร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าสีเหลืองขุ่นนั้น มันไม่ใช่ฝน แต่มันคือผงฝุ่นละเอียดสีเทา ที่มีกลิ่นเหมือนกำมะถันและดินที่แห้งแล้งมานานนับปี ผู้คนเริ่มไอ คอของพวกเขาแห้งผาก ราวกับกระดาษทราย บ่อน้ำในหมู่บ้านที่เคยใสสะอาด บัดนี้กลับขุ่นคลัก เป็นสีดินโคลน ลมที่แห้งแล้งและร้อนระอุ เริ่มพัดกรูเกลียว มันมีเสียงราวกับคนนับล้านกำลังกระซิบถึงความหิวโหยและความอดอยาก นนท์เข้าใจในทันที เขาทำผิดพลาดไปแล้ว ชาวบ้านทุกคนหันมามองเขา ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความสงสารและสมเพชพ่อใหญ่เคนเดินเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ ร่างกายของชายชราดูแก่ลงไปอีกสิบปี เจ้าบ่ฮู้ เจ้าบ่ได้ตั้งใจ แต่เพิ่นก็บ่สนดอก พ่อใหญ่เคนพูดเสียงแห้งพราก เขาชี้ไปที่ท้องฟ้า ของถวายมันต้องไหม้สู่ดินเพื่อสะกดผีแล้งไว้ แต่เมื่อเจ้าส่งมันขึ้นฟ้า เพิ่นเลยต้องลงมาเอาเครื่องเซ่นเองพ่อใหญ่เคนลดนิ้วที่สั่นเทาลง แล้วชี้มาที่หน้านนท์และเครื่องเซ่นชิ้นแรก ก็คือคนที่เฮ็ดให้ผิดประเพณีนนท์ก้มลงมองดูมือของตัวเอง เขาเห็นผิวของมันกำลังแห้งกรังอย่างรวดเร็ว เหี่ยวย่นและแตกออกเป็นลายเหมือนดินที่ขาดน้ำ เขารู้สึกเหมือนน้ำในร่างกายของเขากำลังถูกสูบออกไปจนหมดสิ้น เขาอ้าปากจะกรีดร้อง แต่สิ่งที่ออกมามีเพียงลมหายใจที่แห้งพรากและฝุ่นผง ท่ามกลางสายตาที่หวาดกลัวของชาวบ้าน ร่างของนนท์วิศวกรหนุ่มผู้หวังดี ค่อยๆแตกสลายเป็นกองฝุ่นสีเทา ก่อนที่จะถูกลมร้อนที่หิวโหยนั้นพัดกระจายหายไป บนท้องฟ้าสีเหลืองขุ่นราวกับมีดวงตาที่มองไม่เห็นกำลังจ้องมองลงมา ผีแล้งได้รับเครื่องเซ่นชิ้นแรกไปแล้ว และฤดูกาลแห่งความอดอยากที่ยาวนานและโหดร้าย ก็เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น